ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมเอง VMOHAHA V2 แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับคุณ V so cool นะฮะ
สวัสดีครับวีสุขุมาวันนี้เราจะมาเล่นเกมโรงแรม
แบบ Hotel ฮะ
วันนี้เราจะมาเข้าค่ายลูกเสือกัน
ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้ง map ไว้ได้ใต้ด้านล่างฮะ โอเค ไปเล่นกันดีกว่า
พวกอย่าดราม่าเพราะพวกเรามันยศสูงเกินไปอ่ะ
ยศมั่วฮะลูกเสือไม่มีชื่อ
เป็นไงดูตรงคอมด้วย
เฮ้ย
ผีร้ายเข้ามาผมจะหยิบ
เฮ้ย
ดึงออกมาแล้วก็ปา
คุณ V so cool นี่ผมลืมเอาหมวกลูกเสือมาเนี่ย
อ๋ออะไรเนี่ยผมก็ลืมมาเหมือนกันนะ
ผมเอาหมวกอิชิตันมา โอเค intro มา
สวัสดี
โอเคเข้ามาแล้วอะ
โรงแรมอ่านไม่ออกอ่ะ
เออให้เราหยิบคีย์การ์ดอะผมจะเอาห้อง203กัน
ไหนว่าห้องอะไรนะห้องอะไรนะ
ผมเอาห้อง203นะ ผมไปชั้น2อะ
งั้นผมเอาห้องอะไรดี402
โอ้คนต้องขึ้นลิฟต์ไปแล้วเอ้ยไม่คุณต้องขึ้นบันไดไปแล้ว มีคน
บันไดอยู่ตรงไหนอะ
จริงเกมนี้เลื่อนหน้าจอยากมากเลย
น่ากลัวว่ะทำไมคุณไม่อยู่กับผมอ่ะมันต้องไปชั้นอะไรอ่ะ
เนี่ย อะไรใช่อะไรมา เอ้ยได้
402
402ไปชั้น4โอ้มีเบคอนมาอยู่ห้องเดียวผมอะเขาเป็น roommate นอนดีกว่า
ไม่มีใครอยู่กับผมเลยอ่ะนี่เขาค่ายลูกเสือครั้งแรกนะ
วันนี้ครูเขาจัดทริปเที่ยวเว้ยจัดทริปเที่ยวเว้ย
เข้ามาแล้วไม่มีใครอยู่กับผมเลย
อ้าวอยู่ห้องคนเดียวระวังโดนผีหลอกเลยนี่ผมอยู่กับเบคอน
นอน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 
นี่โอ้โหนี่ ห้องน้ำ Skibidi เอ้ยเป็น
CBD
นี่ Skibidi dom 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 เย่เย่
พี่ผมตีลังกาเลยอื้อหือ
เฮ้ยมีเบคอนอีกหนึ่งคนเอามา
พี่เว้ย
แฮกเกอร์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 
ไม่มีคนมาหาผมแล้วมีคนมาหาผมแล้ว
เย้คุณไม่ต้องเหงาแล้ว
ทำไมมันอึไม่ได้ไงหล่อปะ
ง่วงผมต้องนอน
นี่ผมก็เป็น player คนหนึ่งเหมือนกัน
นอน
อะไรมันโอ้โอ้นอนนอนนอน
อุอีอา
อีอานั่นนะอีอีน่าเรายังไม่เสียใจที่เราหยิบไอ้นี่มา
ซื้อชุดอุยอามาแล้วไม่เสียใจเลย
อีเกมนี้มันรองรับไหมเนี่ย
ก็ไม่รู้กันเราแม่ใส่มา โอเคนี่ ผมจะลองเอาบัตรห้องอ่ะมาเป็นโทรศัพท์นะ
ทำไมผมออกไปไม่ได้อะ
ต้องใช้คีย์การ์ดเปิดเนี่ยครับ
ก็เปิดแล้วเนี่ยมันออกไปไม่ได้
อ๋อออกไปไม่ได้เหมือนกัน ห้องล็อก
ห้องล็อกว่ะ
เออ
โอ้เกม
นี่โอ้ย
เฮ้ยเกมแรกอะเฮ้ยเกมแรกเฮ้ย
โอ้ย
อย่าแหลกดิโอ้โหแม่ง ปรับกราฟิกเท่าไหร่วะน่ะ
นี่เตียงผมนี่เตียงผมคุณ เบคอนอย่ามาแย่งเตียงผม
เฮ้ยมันแหลกชิบหายเลยอะ
เฮ้ยเสียสัญญาณเตือนไหม หนีเร็ว
เฮ้ยมันหนีไม่ได้
ลงบันไดลงบันไดไปนะคุณมี So cool ไปเจอกันที่ชั้นล่างสุด
ไปนี่แบบนี้ดีกว่า
ลิฟต์ลิฟต์เจ๊งใช่ไหมได้
ชิบหาย กระโดดลงไป กระโดด
เฮ้ยเริ่มลงไม่ขาหักตายหาเลย
อุ้ยเจ็บชิบหายเลย โอ้ย ขาฉัน
โอ้ยคุณมี So cool คุณเดินยังไงให้ตกบันไดขาหักตายหาเนี่ย
โอ้ยทำไมเกมนี้มันซูมแล้วมันเป็นตลอดถาวรบางครั้งอะ
ก็จริงอะ
ตกบันไดวะ
เอาแล้วพนักงานโรงแรมหายไปไหนอะ
อ่านไม่ออก
โอ้ไม่พวกเราไม่สามารถ
โอ้ไม่พวกเราสามารถออกจากอาคารนี้ด้วยพายุหิมะ
เอ๊ะอะไรวะไปข้างนอก
ได้อาจเป็นสัญญาณเตือนภัย ปลอมหรือการสอบ ทดสอบ ใครมันนี่มาเนี่ย
ใครให้เพื่อนมาเนี่ย
จริงแอดเหมือนกันโดนแอดเหมือนกัน
อืม เอไอเขียวอะ
เหมือนกันโดนไอ้เขียว
เอเลี่ยน
เนี่ยไอ้ตัวเนี่ยไอ้ตัวเนี่ย เยเลียนั่น
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยผีหลอก เฮ้ยมีคนมาอยู่ในนี้เป็นผีหลอก เฮ้ยอย่าไปอยู่ไปใกล้มันนะ มาอันตราย
คุณเห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
ผมจะไปกับพี่ไม่ว่าอะไรผมก็จะไปกับพี่ยกเว้นคีย์การ์ดผมก็จะไปกับพี่เพราะผมคิดว่ามีเรื่องผมก็จะไปกับพี่ ผมไม่รู้แหละ
อันตรายกันไปเราอยู่ด้วยกัน เราไปห้อง 401อ้าวห้องคุณเหรอ
ไปห้อง
ห้องของเอหัวเหลือง
อ๋อแล้วตอนนี้อยู่ด้วยกัน
อืมเราได้อยู่ด้วยกันแล้ว
แล้วคุณหายไปไหน ทำไมขาคุณจมไปอย่างนั้น
ก็จริงทำไมขาคุณก็จม
จมหมดเลยอ่ะมันมีแต่คนจมหมดเลยโอ้ย
เออ
ไปเร็ว
ผมหน้าใครติดอยู่นี่
เข้าไป เข้าไปพี่มานี่
เข้าไปเข้าไปเออเกือบแล้ว
ไม่ใช่แบบนั้น
เอ้ยนี่เตียงเอ้ยเออนอน เฮ้ยนี่
โอ้อีอาเลย
นี่ห้องนี้มีแต่ผู้ชายล้วนเลย
เนี่ย
อูเอียวอูเอียวอูเอียว
ชิบหาย
จะอยู่หมู่อะไรเนี่ย
ผมอยู่หมู่ช้างหมู่ช้าง
ผมอยู่หมู่วัวนะ
หมู่ช้างหมู่ช้าง ใช่ป่าวะ
อันนี้นี่เอาจริงนะ
อันนั้นจริงนะอันนั้นจริง
อันนี้ของจริงอะผมอยู่หมู่วัว
ผมน่าอยู่หมูช้างเออหมูช้างหมูช้าง
อีอ้าว
เนี่ยเอออะไรอะอะไรอะ เฮ้ยใครอะ
โบเว้ย คนที่มาเข้าโรงแรมหรือเปล่า มาเที่ยว
อะไรอะไฮ เรากำลังลงไป
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมา
ที่ครั้งว่าสวัสดีเอาคุณใหญ่คุณใหญ่ Yes มีมอนสเตอร์ที่น่ากลัวใหญ่กำลังวนเวียนที่โรงเรียน อะไรอ่ะ อ่ะกลับละฉันไม่ต้องการผูกอะไรนะอ่ะไม่เรียกกูนี้
กลับมาแล้ว แล้ว
ถ้าคุณไม่ว่าอะไร เราจะกลับไปที่ห้องของเรา
โอเค
บาย เฮ้ยเข้าห้องน้ำมาเยอะแล้วไหมไปละ
เอ้ย อย่าเข้าไปหนุ่มนะหนุ่มนะ
เฮ้ยอย่าอยู่บนเตียงกับฉันไม่เอา
นี่เราต้องนอนเอาเท้าไปบนหมอนนะ บาป บาปอะ นี่เราแบ่ง เราต้องแบ่งเตียงเอ้ยเราแบ่งหมอนเนี่ย
ผมเคยทำ
เอ้ยเตียงแล้วก็อุยอ้าอุยอ้า
เอ้ย อะไรอะไรเนี่ยทำไมมันได้จังวะ
โง่โมอุยอ้าอุยอ้าอุย
อะไรอ่ะ อ่านให้ฟังหน่อย
เราต้องคิดว่าเราต้องคิดออกว่าจะทำอย่างไร แต่เวลามาซุ่มอยู่แล้วเราไม่สามารถนั่งอยู่เฉยๆได้
ไม่อยากออกไปเอ้ย
ออกไปแล้วออกไปแล้ว แล้วลงไปชั้นล่างสุดนะ อ๋อแล้วมาไปผิดทาง
ผ่านแล้ว
เราด้วยเราด้วยเอ็งไปลิฟต์
เอา
bye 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 บ้าเลยล่ะ
ไปชั้นหนึ่งไปชั้นหนึ่งไปชั้นหนึ่ง
ชั้น L ชั้น L
เอาหนูไม่เข้าเลย ชอบเพลงที่ผ่านเลย
อ๋อต้องเป็นเสียงเพลง
รู้สึกเหมือนมีคนหายไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีอะ เริ่มนี้ก็ผู้ชายล้วน โอ้ย
ไม่มีคนพิมพ์ลูกกระดูกเนี่ย อะไรอ่ะไฮอะไรไฮไฮอะไรวะ
เอ้ย
ที่คือ
Never mean water
ต้องทำผิดปกติ ที่
no
no อะไร no no
ดูเหมือนว่า
ดูเหมือนว่าจะเป็นฉันแล้วบาง ที่
this not happen มัน
บ๊ายบายเจอกันนี่เจอกันเจอกันเจอกัน
สิ่งนี้ เอ้ย ออกมาก่อน เอ้ย ห้ามตกลงพื้นสองครั้งอะ ถ้าตกลงพื้นสองครั้งตายอะ
เฮ้ยเอ้าทำไมเขาไปได้
แฮก
ไปยังไงอะ
ก็กระโดดเอาปี อย่าตกลงพื้นนะขอร้อง อย่าตายล่ะ
ตาย ไปยังไง
กระโดด อย่าโดนพื้น กระโดดพื้นสองครั้งตาย ขอร้องละบอบบี้มันยาก
โหโดนแล้วหนึ่ง เอ้าตายหนึ่ง
ตายไปแล้วหนึ่งเหรอ
อืม พี่ไปเร็วจังอะไม่รอเลย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้ยจะตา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 ยตาย มีวงด้วยเหรอวะ
อืม
โอ้ จบแล้วนี่
เออเธอตายเราต้องมาไว้อะไรเออศพเธอนะ เหยียบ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 
โอ้ด้วยเจอกันทีนี้ ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย เรียน
นี่มันบ้ามากเราต้องรีบกลับไปล็อบบี้โทรขอความช่วยเหลือ เหยียบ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 
เรียนทุกคน อีนี่
เหยียบศพเหยียบศพเหยียบศพ ย่ำยี
เกมนี้ผมเกลียดเกมนี้ ผมเกลียดเกมนี้ผมเกลียดเกมนี้
ไม่นะลูกเสือหมูช้างเขาได้จากเราไปแล้ว
อะไรวะ แม่งเอ้ย
ทุกคน
แป๊บเดียวโอ้โหแป๊บเดียวหายไปเป็นชั่วโมง
ฟังผม ผมเป็นรองในหมู่หมูวัว
เอ็ดอดอดอดโอ้โหอด ขนาดว่าอะไรนะ ตัวควายแบบ
ไปดู เราต้องไปชาแนล ไม่ใช่จีนะชาแนล
ออกมาหาผมคนนี้
เพื่อคอนเทนต์ขอโทษ
โอ้ยวะ
งั้นเราก็จะ ตัดก่อน เพราะว่าออกไปรับคุณวิโซคูอะ บ๊ายบาย พวกลูกหมู โอเคเราก็มาออกมารับคุณวิโซคูนะโคตรเจ๋งโคตรเท่โคตรอันตรายอะ
ที่ระเบิดอ่ะเอาก็มารับผมละ เซิร์ฟนี้ก็มีผู้หญิงเต็มเลย
มา โอ้แล้วลิฟต์นี้ก็ผู้หญิงเยอะเลยเฮ้ยเฮ้ยเอาเขาเข้ามา ไม่เออไม่นะเขาใส่สูทเดียวกับผม โอเค มันเป็นชุดสูทที่ผมเคยซื้อนะ ผมจะเอาห้องสูง202
จะไปกับคุณ
อยากได้ห้อง202อ่ะ
ไหนไหนไหน
ห้อง202อย่าแย่งนะอย่าแย่ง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 201อ่ะ201อ่ะ
ผมไปด้วยกันนะไปด้วยกันไปด้วยกัน
แล้วชั้นสองชั้นสอง
ไป
เอ้า
ไปรับคีย์การ์ด
รู้สึกว่าคนรับพิการกันนะ
303แม่งเด้
เอ้ย คุณไม้เอกเราอยู่ห้องเดียวกันเลยวะ นี่นี่นี่มา
ไปไปไปด้วยกันไปด้วยกัน
มันอยู่ห้องเดียวกันได้ป่าวะ201อ่ะ มาเข้ามา ได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้โอ้ เข้ามาได้ปะ เข้ามาแล้วนะ
อะไรวะเนี่ย ไปละ
อืม คุณมีกุญแจห้องปะ
มีคนแย่งผมไป
ห้องอะไรอะ
มีคนตาม
ไอ้มาเอกอะมาแย่งเองไป เฮ้ยอย่ามาเอ้ย อย่ามานอนเตียงเดียวกันสิ
ไม่มีใครอยู่กับผมเลยห้องมีอยู่ใครวะเนี่ย
โอเคแล้วก็ตัดไปตอนฉากที่มันมีสัญญาณเตือนภัยนะบาย
โอเค กลับละ
เออกลับมานะ
ผมลงตรงผมต้องลงเรือวะ
เมื่อกี้นี้คนที่เป็นรูเมทผมไม่เอกเขาคุยกับผม เขาบอกว่า my gas my country เออ
พี่ลงมายัง
gas แปลว่าอะไรวะ ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เอ้ยทุกคนห้ามเห็นความลับผมบอก
เออเขาบอกว่าอะไรอย่างหนึ่งคือประเทศของเขาอะไรอย่างหนึ่งไทย
อะไรอ่ะโอ้ no
Oh no
เราไม่สามารถ
we can't escape
อะไรวะ
เราไม่สามารถออกจากพายุหิมะนี้ได้
ไอ อาจ เป็นสัญญาณเตือนภัยปลอมหรือการทดสอบฉันคิดว่าเราควรกลับไปยังห้องของที่เราไม่เคยอยู่มาก่อนเลยนะจ๊ะ
ก็คือห้องใต้ดินนะจ๊ะจุ๊บ
ใช่เลย <laughs> ไม่หมู่มาแล้ว โมนิมกันเลย
เฮ้ยลองเฮ้ยลูกหมูเออ
เจอกันพี่เจอกันบ๊ายบายเจอกันเจอกันบ๊ายบายเจอกัน
จะไปเอ้ยอย่านะอย่าอย่าอย่าจะตายหรอก
ใครวะ
คุณเห็นไหม
คุณเห็นไหม อะไรสิเนี่ย ไม่คิดเสียงอะไรวะ
เห็นเห็นเห็น <laughs> เสียงหนูไหนวะ
ไอ้เห็นยังไปที่ห้อง301
ใช่เหรอไม่ใช่หรอ
นี่ทำไมครั้งนี้มันมีผู้หญิงด้วยวะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะผู้ชายสามหญิงสาม เฮ้ย
ปล่อยผมไปพี่เราไม่ต้องเข้าไปออกมา เอ้าผมเข้าไม่ได้
เปิดห้องก่อนดิ เออ เอ๊ะเรายังไม่ขึ้นบนเตียงเลยค่ะ เราไม่ขึ้นบนเตียงเด็ดขาด
โอเค ผู้หญิงรูปแบบนอนกับผู้ชายได้
เออเราผู้ชายได้แยกเตียงนะแยกเตียง
เฮ้ย เยี่ยมจริง โดนลงไปโดนปุ๊บปุ๊บปุ๊บจิ๊บไปแต่มันมาเห็นโอ้ยเยี่ยมทำไม It's the fun เข้าห้องน้ำดีกว่าเว้ยเอ้ยผู้หญิงเข้าห้องน้ำกูไม่เข้าละ
เอ้ยผู้หญิงโอเคผู้หญิงออกมาแล้วไหนเข้าห้องน้ำดีกว่าเอ้ยเอ้ยใครเข้าอยู่ เอ้ยจำนวนแย่
ใครวะน่ะไอ้แก่
ง่วง
ส่งแล้วผมจะไปขี้ให้ เปิดประตูปวดขี้กูปวดแก
ปวดขี้เปิดประตู ปวด ท้องอยากเข้าห้องน้ำเปิดประตู เออแล้วมันก็น่าเบื่อแล้วเราก็ต้องตัดอีกแล้ว
ฮะ
แล้วคุณ V so cool ก็ได้จากไปแล้ว แล้วคุณ V so cool ก็ต้องอยู่กับเราต่อ แต่เขาได้ ขาดการติดต่อจากไปแล้วนะ ไปกัน คุ เปิด ไปชั้น L เราลิฟต์มันก็ค้างเราลิฟต์มันก็พัง แล้วลิฟต์มันก็พาเราไปชั้นใต้ดิน ตาย แน่ๆ ตายแน่ๆเว้ย เค เสียงอะไรวะ โอ๊ย โอ๊ย เจ็บ โอ๊ย โอ๊ย แย่แล้วไง เราพลาดไปได้ แล้วก็มีคนตายแล้วจนได้ โอ้ย เลือดเหลือครึ่งหนึ่งแย่แล้ว เออ เธอตายแน่ ไม่เป็นไร โอ้ย อะไรวะทีนี้ เปิด ห้องเปิด ห้อง 245 เอ้ย เอ้ย เธอตายแล้ว แล้วทุกคนก็ตายแล้วเหมือนกัน เหลือแค่ผมคนเดียว เฮ้ย เราต้องสู้ อย่าย่อท้อเว้ย เราไม่ย่อท้อต่อความลำบาก เราต้องไม่ย่อท้อต่อความลำบากเว้ย เราต้องมีความย่อท้อต่อความลำบาก เราต้องสู้ มันอะไรเนี่ย เกิดกลับมาแล้ว แล้วเราก็ต้องไปชั้น L ลูกเสือไม่ย่อท้อต่อความลำบากฮะ ไปที่โทรศัพท์เพื่อขอความช่วยเหลือ โอ้ย เมื่อไหร่ลิฟต์มันจะเปิดวะ ชัดเจน โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือ แล้วลิฟต์มันไม่เปิด เอ้ย ชัดเจนนะ เอาไงดีวะเนี่ย โอเค ลิฟต์ก็เปิดแล้ว แล้วก็มา โทรศัพท์ โทรยังไงวะ เออ เรารอดแล้ว ความช่วยเหลือกำลังมาแล้ว กดลิฟต์กดลิฟต์ไปชั้นอาชั้นอา เราจะเดินลงมาแล้วเราจะรอดตายแล้ว คนเราจะตายที่นี่ เพื่อฝากความ เอ้ย เราจะตายที่นี่ เพื่อทุกคนไปฝากความหวัง โอ้ลิฟต์ค้างอีกแล้ว น่าเบื่อนะลิฟต์ค้างบ่อยอย่างเลยวะ ที่นี่ลิฟต์ที่นี่แบบ น่าเบื่อลิฟต์มันค้างอะ ลิฟต์ที่นี่เขาทำมาจากอะไรวะลิฟต์ค้าง แล้วเราก็ต้องมีชีวิตรอดเพื่อให้คนรุ่นหลัง ต้องมีคนชีวิตรอดเลย เนี่ยเราต้องมีชีวิตรอดเลย ทำให้คนที่ตายไปแล้วมีความสุข เราต้องรอดเลย เราต้องรอดไปจากที่นี่ เรารอดไปจากที่นี่ แล้วมันก็มืดนะผมมองไม่เห็นเนี่ย เรารอดไปจากที่นี่นะ นี่อะไร ชีวิตอยู่รุ่นต่อไป เราไม่ เราจะตายที่นี่เพื่อฝากความหวังให้แก่คนที่มีชีวิตอยู่รุ่นต่อไป เอ้ยทางออกหลังคาเหมือนจะล็อกอยู่ภายนอก ตรงไหนอ่ะ เนี่ย ไม่เป็นประตูมั้ง ไปช่องระบายอากาศอีกไฟนะไฟเด ไป ในเสียงเพลงมันเราจะทึกนะ ไม่เอาช่องนี้เอาช่องนี้เดี๋ยว ออกมาแล้ว เราออกมาแล้วโอ้ย เดี๋ยวแค่นี้มันจะรอดอ่ะ ดูบรรยากาศอย่างนี้เพลงอย่างนี้ พื้นที่อย่างนี้สนามกว้างอย่างนี้ boss fight เหมือนกับ boss fight นี่ไงมันล็อกอยู่ เจอ boss fight แน่ เราไปถึงหลังคาแล้ว มันไปถึงดาดฟ้าแล้วโอ้ย แล้วมันก็มาแล้ว ไอ้สัตว์ประหลาด มันมาแล้ว เดี๋ยวว่าตัดต่อ ระเบิด ปล่อยพลัง แล้วมันก็จะปล่อยอะไรมา มันทีโพสมันก็หมุน แล้วอุยอ่าแล้วมันก็ปล่อยกินปาก แล้วกินปากมันไม่ใช่เรื่องตลก กินปากไม่ใช่เรื่องตลก เมื่อจะหยุดพ่นเหม็น เอ้ยอย่าเอานี่ เอาไม่โดนเลยโดนเลยหลบได้หลบได้ หลบได้ปล่อยพลังออกเรื่อยๆ แล้วก็ปล่อย แล้วก็หมุนทีโพสหมุนอุยอาทีโพสอุยอา แล้วมันก็ปล่อยกินปากหนีหนีหนี ปล่อยกินปากแล้วปล่อยกินปากแล้วมาเมคิดเขา หนีกระโดดกระโดดหนีหนีหนี มันอยู่แล้ว แล้วก็ปล่อย ปล่อยลูกพลังออกมาจาก เอแล้วปล่อยพลัง แล้วก็หมุนทีโพสอุยอา เป็ดมา หลบหลบไม่ได้หลบไม่ได้หลบหลบหลบไม่ได้หลบหลบไปหลบหลบหลบแล้วก็ปล่อยกินปาก ไอ้เสีย ไม่อย่าตายอย่าตาย กินปากเหม็นมากบอกให้ เอ้ยอย่าไม่ไม่ไม่อย่า ไม่ เราจะไม่ตาย เราต้องทำให้คนที่มีชีวิตอยู่นี้ต่อไปมีความสุข เราจะไม่ตาย เราจะไม่ตาย ไม่เราจะไม่ตาย เราจะไม่ตาย ออกจากที่นี่ เฮ้ยเราไปไหน ไม่ไปอ่ะ เขาบอกว่าให้เรากลับห้อง เราไม่กลับเลย มา ถ้าเราไม่กลับมาเป็นไง ถ้ากลับมาน่าจะได้ฉากจบ แบบ แย่ๆแน่ เราจะลองดูนะ ไปชั้นล่างเหรอล็อบบี้ ไปล็อบบี้เหรอ โอ๊ย อ๋อมีคนมาช่วยแล้ว ไม่ต้องกังวล คุณรอดแล้ว คุณรอดแล้วตอนนี้ เออ แล้วเราก็ได้ฉากจบแล้ว ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือ อะไรวะ ได้เงินหลายคน นั้นเหลือหกคน แล้วก็รอดแค่หนึ่งคน เราต้องทำให้เพื่อคนรุ่นหลังที่ตายไปแล้ว โอเค ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ แบบนี้สนุก เออ สนุกดี แล้วเราได้ฉากจบที่ดีแล้ว ไป บ๊ายบาย